นี่โดนงัดขึ้นมาเลย ไงมึง ว่าแล้วอย่าจีบ <laughs> นี่นั่งรอเลยครับนะจิบมาเนียนๆหูยทะลุคางโหดเกิน นี่ครับเดี๋ยวจะให้น้าเขาลอง เหยื่อยางของน้าหลิวนะครับตัว4 นิ้วอ่ะสีเขียวเหมือนกัน นี่ครับเมื่อกี้ผมก็จัดไปนี่ตัวสีเขียวเหมือนกัน สองเขียวปะทะ พัดจิบพอดี ช้าไปหน่อย ตุ้ม อย่างเนียน อย่างเนียนเลยนะเมื่อกี้อ่ะ ไม่น่าพลาดนะเนียนๆแบบเนี้ย นี่ นี่ โดนใกล้ๆเลย มาเลยงัดขึ้นมาเลย ไงมึง ว่าแล้วอย่าจีบ <laughs> บอกแล้วอย่าจิบให้เห็นเชียวนะ มาแล้ว แหม ตัวนี้นั่งรอเลยครับนะจิบมาเนียนๆหูยทะลุคางโหดเกิน นี่ครับวัดโหดๆกับเหยื่อ น้าหลิวครับนะนี่ครับ เหยื่อยางน้าหลิวครับ4 นิ้ว17 กรัม ฝากไว้ด้วยครับผมสนใจก็ตะกร้าด้านล่างได้เลยครับผม